วิชาชีวิต 24 ข้อคิดเตือนตัวเองในทุกวัน 1. เลิกยุ่งเรื่องคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรา ที่ไม่จำเป็น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นข้อเสียของคนอื่น 2. อย่าไปเป็นเดือดเป็นร้อนแทนใครมากเกินไป 3. คนไม่เหมือนกัน อย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน 4. ลดการคาดหวัง เป็นการเพิ่มความสุขอย่างยิ่ง 5. หัดให้กำลังใจตัวเองเสียบ้าง 6. ฝึกความเป็นคนมองโลกหลายๆมุม 7. ดูคนให้ดูที่เจตนา 8. สุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตคือสิ่งที่สำคัญมาก 9. มองความผิดหวังเป็นเรื่องของบทเรียน 10. มองปัญหาคือความท้าทายใหม่ เป็นการพิสูจน์ตนเอง 11. อย่าให้ราคากับคำคนที่ไม่รู้จักเราดีพอ 12. ให้เกียรติคนอื่นก่อนเสมอ 13. อย่าเล่าความดีของตัวเองให้คนอื่นฟังมากเกินไป มันจะกลายเป็นการยกตนข่มท่าน 14. เรื่องในบ้านถ้าไม่จำเป็นอย่าเอาออกมาพูดให้คนนอกฟังมากเกินไป 15. คำคนดูถูกคนมันสะท้อนตัวตนที่เขามีอยู่แล้วไม่ใช่สะท้อนที่ตัวเรา 16. ฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวัง 17. อย่าบ้างานจนลืมครอบครัว 18. วางแผนการใช้ชีวิตเสียบ้าง 19. ชีวิตที่ผ่านมาเสียใจได้แต่อย่าเสียดายเลย 20. อย่าหนีปัญหาด้วยการปล่อยไป 21. ชีวิตอย่าเปรียบเทียบกับใครมากเกินไปนะ 22. อย่าลืมความสุขเล็กๆน้อยๆของเราในแต่ละวัน 23. ถ้าวันนี้ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว 24. แค่ยังไม่สิ้นลมหายใจชีวิตเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ